มีเรื่องจะมาปรึกษาเจ๊อะ
เรื่องอะไร
ยมทูตเรียกหนูไปคุยเขาจะให้หนูไปเกิดใหม่
อ้าวไปเกิดมันก็เป็นเรื่องที่ดีนี่
เจ๊ นี่มึงไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยเหรอ
ทำไม
ไม่อะไรอาวรณ์หนูเลยเหรอเจ๊
ก็ไปเกิดใหม่ไงมันก็ดี
ไอ้เกิดใหม่อะก็เป็นสิ่งที่ดีหรอกแต่ว่า หนูต้องทำตามกฎให้ได้5 ข้อ
ข้อหนึ่ง
ห้ามโกหกห้ามหลอกใคร
อันนี้กูว่ามึงน่าจะทำได้นะ ข้อสอง
ห้ามมั่วผู้ชาย
มึงก็เผาๆบ้างเรื่องพังนี้ ข้อสาม
ห้ามแสดงอิทธิฤทธิ์ห้ามหายตัว
แล้วเมื่อกี้มึงมายังไง
หายตัว
ข้อสี่
ให้เป็นผีที่ดี
มึงอะเป็นผีที่ดีอยู่แล้วกูมั่นใจ ข้อห้า
ห้ามพูดจาหยาบคายห้ามด่า
ข้อนี้กูว่ามึงทำไม่ได้หรอกกูมั่นใจ
เป็นเฮียอะไรทำไม่ได้
นั่งไง
ไอ้เจ๊
นั่งไง
อีสัตว์มึงไม่เคยมั่นใจเฮียอะไรตัวกูเลยอีควายอีดอกมีอะไรบนโลกใบนี้ที่กูทำไม่ได้ฮะอีแต๋ว
ก็เรื่องนี้แหละ
มึงตอบกูหน่อยดิหุบปากไม่ต้องพูดไอ้แค่ด่าแค่เนี้ยทำไมกูทำไม่ได้ให้อีดอกกูพูดจาเพราะจะตายใช่ไหมโคย
อ้าว
เอ้า นี่กูคุยกับมึงอยู่นะไอ้ควายกูถามมึงไม่ตอบฮะโง่มันก็ทั้งแม่ทั้งลูก โง่ทั้งบ้าน
อ้าว
นี่กูคุยอยู่กับสักเบื่อเนี่ยฮะไม่น่าล่ะยาหน้าบ้านไม่มีเลยเช้าๆมาคงแดกกันทั้งแม่ทั้งลูกมั้ง
โอ้โห
ฮะ